หมาน้อยซื่อบื้อ กับ ปรอาจารย์แมวเหมียวผู้ดื้อรั้นของเขาตอนที่37ตัวข้านั้นกำลังได้พบกับท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ จันยาเยือกส่องเกร็ดหิมะเขาเหมันโอบสระน้ำแข็งสูง 8,000 เร่นไม่อาจข้ามสุดขอบล่าคือยามนี้1 เร่นเท่ากับ 1.80 เมตรครับประมาณ2 เมตร 1,000 8,000 เร่นก็2 8 16โอ้16 กิโล เสี่ยเหมินสวมถุงมือหนังกวางปัดหิมะได้สุมอยู่บนหินขนาดมหึมาออกอ่านข้อความที่จารึกด้วยสีชาติก่อนหันไปเอ่ยด้วยความยินดีว่าอาจารย์เรามาถึงแล้ว ยอดเขา อรุณฉานมีหิมะตกตลอดปียามนี้ตะวันกลมงามเด่นลอยสูงอยู่กลางฟ้าแจ่ม แสงจันทร์เหน็บหนาวสะท้อนทะเลสาบน้ำแข็งไอเย็นหนาแน่นแช่แข็งสรรพสิ่ง สะจินเฉิงจับแข็งโดยปราศจากหิมะปกคลุมดูราวกับไข่มุกแก้วแผ่ขยายพาดผ่านระหว่างผืนฟ้าและผืนดินดังทางช้างเผือกทอดตัวสู่พื้นพิภพดาราเคลื่อนคล้อยหมื่นลี้ คือความไพศาลอันไร้ขอบเขตโดยแท้เดินมาคล้ายเดินมาสุดขอบแดนมนุษย์หิมะขาวโพลนเต็มศีรษะทั้งสี่คนมาถึงริมทะเลสาบผิวทะเลสาบเรียบรื่นราวคันช่องเปล่งประกายงดงามมีทำนบหินทอดเป็นแนวยาวไปสู่ใจกลางทะเลสาบข้างทำนบมีแผ่นศิลาถูกหิมะจับตั้งอยู่ลายหินตัดสลับจารึกด้วยอักษรจ้วนว่าทรหนวิถีดูหนักแน่นทรงพลัง ผ่านกาลเวลานับพันปียังคงชัดเจนทั้งยังสีแดงสดคล้ายมีคนมาแต้มเติมอยู่เรื่อยๆชูวันหนิงหยุดฝีเท้าหน้าทำนบหินเอ่ยว่าขออาวุธที่สะจินเฉิงหนึ่งครั้งเข้าได้เพียงหนึ่งคนผู้เจ้าคนใดจะเข้าไปก่อนเสมิงเอ่ยยัง ทนรอไม่ไหวอาจารย์ข้าไปก่อนชูวันหนิงเหลือบมองเขาคิดครู่หนึ่งจากนั้นก็ส่ายหน้าเจ้าทำอะไรบุวามข้าไม่วางใจ ยามนี้สือเมื่ออยู่ข้างๆยิ้มเอ่ยว่าอาจารย์ข้าไปก่อนดีกว่าถึงอย่างไรข้าก็คงละลายสระน้ำแข็งไม่ได้ บนทะเลสาบน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ซือเม่ย ค่อยๆเดินไปตามทำนบหินที่ผ่านได้เพียงคนเดียวสายนั้นจนสุดทางเขารวมพลังวิญญาณกลุ่มหนึ่งไว้ที่ฝ่ามือตามกฎจากนั้นโน้มตัวลงทาบฝ่ามือลงบนผิวน้ำแข็ง พลังวิญญาณของซือเม่ยถ่ายทอดลงสู่ผิวน้ำแข็งอย่างต่อเนื่องประกายสีขาวระยิบระยับวูบวาบอยู่ไกลๆโมรานกั้นหายใจยืนอยู่ที่เดิมนิ้วทั้ง10กำแน่นจิกเข้าไปกลางฝ่ามือโดยไม่รู้ตัว ทว่าซือเม่ยทดลองอยู่ข้างทะเลสาบเป็นเวลานานแล้วทะเลสาบน้ำแข็งก็ยังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยเขายิ้มขื่นพลางสะบัดมือเดินกลับมาเอ่ยกับชูวันหนิงว่าอาจารย์ขออภัยด้วยไม่เป็นไรฝึกบำเพ็ญอีกไม่กี่ปีค่อยมาลองใหม่ โมรานถอนหายใจเล็กน้อยแต่กลับรู้สึกผิดหวังกว่าสองคนนั้นยังคงเอ่ยปลอบซือเม่ยว่าไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมีข้าจะมาเป็นเพื่อนท่านอีกชูวันหนิงพูดว่าอย่าพูดมากเข้าไปถึงตาเจ้าแล้ว ชาติก่อนตอนที่โมรานมาขออาวุธเป็นช่วงวัยหนุ่มที่บ้าระห่ำพอดีจึงมีความคาดหวังต่อเทพศาสตราอย่างไร้ขีดจำกัดทว่าในชาตินี้เขาเพียงแค่มาเอาอาวุธเท่านั้นรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรรออยู่เบื้องหน้าเขาไม่มีความตื่นเต้นทั้งไม่มีความคาดหวังเช่นนั้นอีกกลับมีเพียงความรู้สึกอบอุ่นที่กำลังจะได้พบพานสหายเก่าเขาเดินไปตามทำนบหินคุกเข่าลงหน้าทะเลสาบน้ำแข็งโน้มตัวลงไปทาบฝ่ามือกับผิวน้ำแข็ง โมรานหลับตาลงดาบมั่วเตาไร้ฝักของข้า ดาบหมัวเตาดาบขนาดใหญ่ที่ใช้ในสงครามสมัยราชวงศ์ถังความยาวดาบทั้งเล่มประมาณ 2-3 เมตรด้ามจับยาวไม่มีฝักดาบนิยมใช้บนหลังม้า อาวุธร้ายบาปหนาที่ลิ้มโลหิตมนุษย์เล่มนั้นอาวุธที่ทอดมองบุพาสุดขอบฟ้าเป็นเพื่อนข้าเมื่อลืมตาขึ้นโมรานกระซิบแผ่วกับทะเลสาบว่าปู่กุ้ยข้ามมาแล้ว ไม่หวนคืนปู่กุ้ยแปลว่าไม่หวนคืนข้ามาแล้วราวกับรับรู้ถึงเสียงเรียกของผู้เป็นนายที่ชะตาลิขิตไว้ใต้ผิวน้ำแข็งสะจินเฉิงพลันปรากฏเงาดำขนาดมหึมาพุ่งขึ้นมาเงาดำนั้นโฉบฉวัดเฉวียนอยู่ใต้น้ำแข็งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นผิวน้ำแข็งนับพันฉือก็ปรีแตกเมื่อรานเสียงอุทานจากเสียเหมิงบนฝั่งไกลๆผิวน้ำแข็งละลายแล้วเกลียวขึ้นถาโถมน้ำในทะเลสาบทะยานขึ้นฟ้าเจียวหลงสีดำพุ่งขึ้นมา มังกรคะนองน้ำเป็นมังกรชนิดหนึ่งในตำนานมีเกล็ดรอบกายไม่มีเขาอาศัยอยู่ในน้ำมีพละกำลังมหาศาลเชื่อว่าทำให้เกิดอุทกภัย มังกรคะนองน้ำสีดำพุ่งขึ้นมาเกล็ดมังกรแต่ละเกล็ดกว้างเจ็ดฉือคลื่นบนผิวทะเลสาบพลันม้วนตลบไอหมอกอบอวนเจียวหลงเปล่งประกายใต้แสงจันทร์พ่นลมหายใจฟืดฟาดออกมาขณะเดียวกันข่ายอาคมบรรพกาลก็ตกลงมาข้างทะเลสาบกั้นพวกชูวันนิงกับโมรานออกจากกันในข่ายอาคมหนึ่งมังกรหนึ่งคนสบตากันในระยะไกลโมรานหลีตาเผชิญกับสายน้ำท่วมฟ้าแหงนหน้ามองเจียวหลงเห็นเพียงในปากมันคาบดาบมัวเต่าไร้ฝากสีดำเมี่ยมเล่มหนึ่งตัวดาบหนาเทอะทะโบราณว่าคมกริบตัดเหล็กสะบั้นทองได้เจียวหลงเปลี่ยนมัวเต่าเป็นขนาดที่เหมาะกับมนุษย์ค่อยๆโค้งกายที่มีประกายไหลเวียนตลอดร่างลงมา วางดาบลงเบื้องหน้าโมราน แต่มันไม่ได้ยกศีรษะขึ้นทันทีดวงตาสีเหลืองขมิ้นขนาดใหญ่เท่าชายฉกรรจ์สองคนจ้องโม่หรานเขม็ง ลูกตาเจียวหลงรากคันช่องทองเหลืองสองบานสะท้อนเงาของโม่หรานอย่างชัดเจนโม่หรานกั้นหายใจไม่ขยับรอมันเอ่ยคำหากเรื่องราวไม่เปลี่ยนแปลงเช่นนั้นขั้นต่อไปเขาเพียงแค่ไปหักกิ่งเหมยกิ่งหนึ่งที่เชิงเขามาให้มันก็พอมังกรเฒ่าผู้สูงส่งสง่างามปล่อยให้โม่รานเอาเปรียบเสร็จสับคิดไม่ถึงว่ารออยู่เป็นนาน เจียหลงก็ยังไม่ได้มอบอาวุธให้เขาโดยง่ายเหมือนชาติก่อนแต่กลับสะบัดหนวดมังกรหลีตาสีเหลืองขนาดใหญ่จากนั้นยกกรงเล็บหน้าของมันขึ้นมาเขียนอักษรบนพื้นหิมะเบื้องหน้าโม่รานมนุษย์หรือโม่รานอึ้งงัน เขาจำได้ชัดเจนว่าชาติก่อนเจียหลงตนนี้พูดได้เหตุใดชาตินี้กลับเป็นใบ้เสียเล่ามังกรใบ้เขียนอักษรเสร็จก็ไปเสร็จความคิดตนเองทันทีใช้กรงเล็บ อ้วนหนาลบรอยอักษรเขียนอักษรอีกยาวเป็นพรวนไม่มนุษย์ไม่มีทางมีปราณวิญญาณแข็งแกร่งเพียงนี้ฉะนั้นท่านคือเผ่าเทพหรือโมรานยืนอึ้งมังกรเฒ่าครุ่นคิดคนหนึ่งส่ายหัวเขียนใหม่ว่ามิใช่เทพบนร่างท่านมีปราณปีศาจท่านเป็นเผ่าภูตหรือโมรานเอ่ยในใจเลอะเทอะบ้าบออะไรกันเนี่ยตัวข้าเพียงแค่เกิดใหม่เท่านั้นมีอะไรต้องคิดไปคิดมาให้มากรีบเอาดาบของตัวข้ามา มังกรเฒ่าเหมือนจะมองความปรารถนาที่จะขอดาบของเขาออกพลันยกกรงเล็บปกคลุมด้วยเกล็ดหน้าสะพรึงขึ้น กดดาบมั่วเตาไว้ใต้กรงเล็บใช้กรงเล็บอีกข้างลบอักษรก่อนหน้ากรอบหิมะอีกกำโปะลงไปเขียนต่อว่า อย่าถือสาข้าเห็นเงาลวงสองเงาซ้อนกันในตัวท่านพบเห็นได้ยากยิ่งท่านเป็นมนุษย์หรือผีเป็นเทพหรือปีศาจกันแน่โมรานเลิกคิ้วข้าย่อมเป็นมนุษย์นี้ยังต้องให้บอกเพียงแต่เป็นมนุษย์ที่เคยตายมาแล้วครั้งหนึ่งเท่านั้น มังกรเฒ่าชะงักเขียนต่อว่าวิญญาณของคนผู้หนึ่งแยกออกมาเช่นนี้ไม่เคยพบเห็นมาก่อนจริงๆโมรานมองมันส่ายหัวสะบัดหางอย่างโง่เขลาก็อดขำไม่ได้มีอะไรประหลาดดาบเล่มนี้ของท่านต้องทำเช่นไรจึงจะยอมมอบให้ข้า มังกรเฒ่าประเมินเขาครู่หนึ่งเขียนอีกว่าเช่นนั้นท่านยืนนิ่งๆอย่าขยับให้ข้าใช้อาคมตรวจดูวิญญาณของท่านสักหน่อยและข้าจะมอบดาบให้ตกลงหรือไม่ คาดไม่ถึงว่ามันจะเสนอข้อเรียกร้องเช่นนี้ในความตกตะลึงโมรานเริ่มลังเลขึ้นมาบ้างเขากำลังคิดว่า หากมังกรเฒ่านี้มองเห็นเรื่องราวในชาติก่อนของเขาแล้วจะเป็นเช่นไรแต่ปุ๊กกุยอยู่ตรงหน้าพลังของดาบมั่วเตาเล่มนี้ดุร้ายอำมหิตเป็นเทพศาสตราหาได้ยากแห่งยุคหากปฏิเสธเช่นนี้ภายหน้าคิดจะครอบครองก็เป็นไปไม่ได้แล้ว ลังเลครู่หนึ่งโบราณเงยหน้าถามก็ได้แต่ว่าผู้อาวุโสไม่ว่าท่านมองเห็นอะไรในตัวข้าต้องล้วนต้องยอมมอบดาบให้ข้าได้หรือไม่มังกรเฒ่าวาดอักษรทีละตัวนี่คือกฎเกณฑ์ย่อมไม่มีทางตบัดสัตว์ไม่ว่าจะในอดีตข้าจะดีหรือชั่วมังกรเฒ่านิ่งไปครู่หนึ่งจากนั้นเขียนว่าแม้การก่อนท่านจะชั่วช้าข้าก็มิอาจขัดขวางเพียงนับจากนี้ท่านจะมุ่งสู่ความดี โมรานปรบมือยิ้มพลางกล่าวตกลงในเมื่อผู้โสกล่าวเช่นนี้ข้าก็ไม่มีสิ่งใดคัดค้านเชิญผู้โสใช้อาคมสำรวจดูเถิดมังกรเฒ่ายกร่างขึ้นเล็กน้อยโค้งกายที่ส่องประกายพ่นลมหายใจเฮือกหนึ่ง จากนั้นดวงตาก็เปล่งแสงโชติช่วงสีแดงสดโมรานเงยหน้าขึ้นพบว่า ประกายสีแดงนั้นแท้จริงแล้วคือหมอกบางๆชั้นหนึ่งหมอกโลหิตค่อยๆเข้มข้นจนกลบเงาสะท้อนของเขาผ่านไปพักหนึ่งขณะที่ไอ้หมอกนั้นค่อยๆสลายไปอย่างเชื่องช้าในดวงตาของมังกรเฒ่าก็สะท้อนเงาร่างที่ยืนอยู่ของเขาอีกครั้งเพียงแต่ครั้งนี้โมรานพลันพบว่าในดวงตามังกรนอกจากตนเองแล้วยังสะท้อนเงาคลุมเครือไม่ชัดเจนอีกสองเงาหนึ่งซ้ายหนึ่งขวายืนอยู่ด้านหลังของเขาโมรานตกใจหันไปมองทันทีทว่าด้านหลังเขากลับว่างเปล่ามีเพียงหิมะขาวโพลนโปรยปลายลงมาสุดสายตาไหนเลยเงาร่างของคนอื่น เมื่อหันกลับมาอีกครั้งสองคน นั้นในดวงตามังกรก็แจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเหมือนสิ่งของที่จมอยู่ใต้น้ำค่อยลอยขึ้นสู่ผิวน้ำโมรานจ้องอยู่ครู่หนึ่งพลันรู้สึกว่าเงาทั้งสองนี้คุ้นตายิ่งนักเขาก้าวขึ้นหน้าไปสองก้าวอย่างไม่อาจควบคุมไม่คิดเงาลวงทั้งสองที่กำลังหลับตาในดวงตามังกรจู่ๆก็ลืมตาขึ้นซือเมยชูหวานหนิงเหรอไม่คาดคิดว่าจะเป็นพวกเขาโมรานตกใจไม่น้อยผงะถอยไปสองก้าวอย่างส่วนเซอึกอักพูดไม่เป็นคำเหตุใดเหตุใดนี่คือ คนทั้งสามหนึ่งตามมังกรเฒ่ายืนอยู่เงียบเงียบสีหน้าสงบนิ่งไร้อารมณ์เพียงแค่จ้องมองไปที่ไกลๆอย่างเรียบเฉยโมรานหวาดผวาสุดขีดผ่านไปครู่หนึ่งหมอกโลหิตก็ก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งเงาดวงตามังกรเริ่มเปลี่ยนอย่างชัดเจนเป็นเลือนรางสุดท้ายก็หายฟับไป มังกรเฒ่าพ่นลมหายใจหนวดสะบัดจากนั้นเขียนอย่างรวดเร็วว่ามองไม่ออกสิ่งที่ข้าพบเจอมาทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นในวิญญาณผู้ใดถูกตีตราประทับด้วยวิญญาณของอีกสองคนประหลาดยิ่งนัก ในวิญญาณข้ามีตราประทับของพวกเขาหรือใช่แล้วมังกรเฒ่าเขียนคำนี้เสร็จก็นิ่งไปครู่หนึ่งและเขียนต่อข้าไม่รู้ว่าท่านพบเจออะไรมามีความหมกมุ่นยึดติดลึกซึ้งเพียงใดจึงได้พัวพันผู้อื่นแม้กระทั่งในวิญญาณได้โมรานจ้องตัวอักษรสองสามแถวที่บิดบิดเบี้ยวอยู่บนพื้นอึ้งงันไปหมดใบหน้าค่อยๆแดงฉาน ความยึดติดที่เขามีต่อซือเมยฝังลึกถึงกระดูกต่อให้สลักในวิญญาณต่อให้มังกรเฒ่ามองเห็นเขาพร้อมกับซือเมยเขาก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรทว่าชูวันหนิงนี่มันเรื่องอะไรกันข้ามีความยึดติดต่อ ชูหวานหนิงเหรอหรือว่าความอาฆาตแค้นที่มากเกินไปก็นับเป็นการพัวพันไม่เลิกลาอย่างหนึ่งหรือหนึ่งมนุษย์หนึ่งมังกรจมอยู่ในห้วงความคิดน้ำในสระจินเฉิงปรากฏรอยแยกประหลาดขึ้นน้อยๆโดยที่ทั้งสองไม่ทันสังเกต เมื่อคลื่นมหึมาทะลวงท้องฟ้าโถมกระหน่ำลงมาบนฝั่งทุกอย่างก็สายไปแล้วเห็นเพียงน้ำในสระจินเฉิงแยกออกเป็นสองส่วนเหมือนถูกผ่าด้วยคมดาบพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าท่ามกลางพายุคลื่นสัตว์อสูรมืดฟ้าหมวดดินสองกลุ่มวิ่งพล่านออกมาพวกมันมีร่างเป็นเสือดาวหัวเป็นวัวแม้มิได้มีขนาดใหญ่ยักษ์เท่ามังกรเฒ่าแต่เขาบนหัวก็แหลมคมเปล่งประกายเย็นเยียบกรงเล็บทั้งสี่คมกริบหน้าสะพรึงพวกมันรวมตัวกันหลายร้อยตัวว่ามังกรเฒ่ากับไม่กลัวดวงตาสีเหลืองชำเลืองมองโมรานพูดว่าเกิดอะไรขึ้นมังกรเฒ่านิ่งไปครู่หนึ่งเขียนว่าโกเฉินช่างกงพอเห็นชื่อนี้โมรานพารู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดโกเฉินสร้างกงควบคุมเรื่องการประหัตประหารปกครองอาวุธในใต้ล่าเทพผู้สร้างองค์นี้สร้างกระบี่เล่มแรกของโลกมนุษย์ส่วนฟูชีกำจัดปีศาจช่วยฟูชีกำจัดปีศาจ เทพผู้สร้างผู้น่าเกรงขามองค์นี้คือวัวหลายร้อยตัวพวกนี้หรือนี่มันน่าสยดสยองเกินไปเมื่อหลานอาจรับได้จริงๆขณะกำลังตกตะลึงปรึงเพลิดพลันเสียงชวินลอยมาจากที่ไกลไกล เป็นเสียงขลุ่ยชนิดหนึ่ง นะ เป็นเสียงขลุ่ยลอยมาจากที่ไกล ชวินคือเครื่องดนตรีโบราณอย่างยิ่งประเภทหนึ่งในยุคสมัยของพวกเขามีไม่กี่คนที่เป่าเป็นเสียงชวินค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆพร้อมกับฝูงสัตว์ที่กำลังวิ่งพล่านค่อยๆหยุดนิ่งสุดท้ายก็งอขาหน้าลงคุกเข่าอยู่สองฝั่งหลังจากฝูงสัตว์ที่เหมือนกระแสน้ำหลากสลายไปบุรุษในชุดงามหรูสะพายกระบี่ยาวผู้หนึ่งก็ขี่กิเลนมาบุรุษผู้นั้นใบหน้าหล่อเหลาน่ารักรูปโฉมอ่อนโยนอย่างยิ่งเขายืนต้านลมหิมะราตรีตกลงบนร่างชายเสื้อพริ้วสะบัดอย่างนุ่มนวลสบินกระเบื้องเคลือบในมือมีสีเข้มแวววาวนิ้วทั้งสิบกดรูไว้ให้เบาๆจรดที่ริมฝีปากพลางเป่าจนเมื่อเสียงสุดท้ายหยุดลงอสูรหัววัวร้อยตัวพันแปรเปลี่ยนเป็นหยดน้ำค้างที่แท้พวกมันล้วนสร้างขึ้นจากมนต์มายาบุรุษผู้นั้นวางสบินกระเบื้องเคลือบลงเขาพิจารณาโมรานอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็เอ่ยกลัวหัวเราะอย่างอ่อนโยนเป็นมนุษย์ประหลาดที่มิอาจพบผ่านในรอบหมื่นปีโดยแท้มิน่าหวังเย่จึงกังขาในตัวท่านนะผู้น้อยโกศลช่างโกงอาศัยในศาสตร์จินเชิงอาวุธทั้งหลายในศาสตร์นี้ล้วนเป็นข้าสร้างขึ้นฝีมือต่ำต้อยขายหน้าแล้ว แม้มังกรเฒ่าจะเขียนออกไปแล้วรอบหนึ่งบุรุษผู้นี้ยังพูดเองอีกรอบหนึ่งแต่โมรานก็ยังไม่อยากเชื่อสีหน้าแปรเปลี่ยนไปมาท่านคือโกเฉินสร้างกงเหรอ บุรุษผู้นั้นกลับไม่ได้หงุดหงิดยิ้มน้อยๆกล่าวว่าเป็นผู้น้อยเองโมรานหายใจไม่ออกแล้วเจ้าแห่งสภาวุธผู้นั้นหรือใช่แล้วโกเฉินช่างกงเลิกคิ้วเบาๆดวงตาเจียวแววยิ้มหัวคนรุ่นหลังคล้ายจะเรียกข้าชนีน่าละอายนักเพียงแค่ไม่มีอะไรทำลับมีดน้อยพันแส้เล็กอะไรต่อมีอะไรเล่นผู้คนกลับเห็นข้าโม่หรานยืนอึ้ง คนฝีมือร้ายกาจยามถ่อมตนขึ้นมาช่างน่ารำคาญจริงๆชูวันหนิงก็พูดเสียงเรียบว่าข้ามีเทพศาสตราสามอย่างโกเฉินช่างกงผู้นี้ยิ่งน่ารำคาญกว่าเรียกอุตตนเองสร้างเรียกว่ามีดน้อยแส้เล็กเหตุในคำเรียกจักรพรรดิปูชีว่าตาเท้าน้อยบางเหล่า ผ่านไปนานกว่าโมรานจะปรับอารมณ์เป็นปกติได้เช่นนั้นท่านสมควรอยู่โลกเทพมิใช่หรือเหตุใดจึงอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ ข้าชอบเคาะตีตีรบกวนความสงบของเทียนตี้บ่อยๆแทนที่จะให้เขาเหลือกตาใส่ทั้งวันในโลกเทพมิสู้เชิญตัวเองลงมายังโลกียภพของ เองดีกว่าโมรานหมดคำพูดท่านอยู่ที่นี่มานานเท่าใดแล้วโกศลช่างกงนิ่งคิดเล็กน้อยจากนั้นยิ้มเอ่ยว่าก็พอสมควรทว่าก็แค่ไม่กี่ร้อยปีเอง ไม่กี่ร้อยปีหรือโมรานทวนคำหัวเราะแห้งๆพลางกล่าวว่าช่างเสินไม่คิดว่ายาวนานไปหน่อยหรือ <coughs> ต่อไป โกเฉินสร้างกงคลี่ยิ้มอย่างสบายอารมณ์ไม่ได้สะบัดแขนเสื้ออย่างถือสาหาความไม่นับว่านานหรอกอีกทั้งหลังจากล้อมกระบี่ให้เทียนตี้แล้วข้าก็สูญเสียพลังเทพไปมากในโลกเทพที่ล้วนไปด้วยแก้วมณีรัตนะอยู่ไปก็น่าเบื่อกลับเป็นที่นี่ดีกว่ามาก แม้โบราณจะค่อนข้างสงสัยใคร่รู้ในตัวเทพแห่งการเข่นฆ่าในตำนานผู้นี้แต่ก็ไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายมากนัก หลังจากคิดดูแล้วก็รู้สึกว่ายังมีอีกเรื่องที่สำคัญกว่ายังจึงเอ่ยว่าช่างเสินวันนี้ท่านออกมาพบข้าคงไม่ใช่เพียงเพราะเห็นวิญญาณข้าพิเศษกระมัง เหตุใดจึงไม่ได้เล่าพลังวิญญาณท่านยากจะพบเห็นหายากนะโกศลช่างกงยิ้มน้อยๆเพียงแค่มอบดาบเล่มนี้ให้ท่านเกรงว่าจะไม่ควรค่ากับความสามารถด้วยซ้ำโมรานหัวเราะฮ่าฮ่าพอได้กระมัง ข้าว่าดาบนี้เหมาะกับข้ายิ่งนักทีแรกข้าก็คิดเช่นนั้นโกศลช่างกงยิ้มทว่าหลังจากพิจารณาอย่างละเอียดพบว่าความจริงมิใช่คุณสมบัติของท่านหาได้ยากค่อนข้างทำให้ข้าประหลาดใจดังนั้นที่ข้าออกมาครั้งนี้เพราะอยากเชิญท่านไปสนทนากันใต้ทะเลสาบ ข้าอยากรู้ว่าในบรรดาอาวุธหมื่นพันหมื่นชิ้นนั้นชนิดใดเหมาะสมกับท่านที่สุดตกใจครั้งนี้ไม่ใช่น้อยๆต่อให้ท่าเซียนจินมีความรู้กว้างขวางก็ยังอึ้งงันอยู่บ้างเจ้าแห่งสัมภาวตเชิญข้าไปเลือกอาวุธหรือโกศลช่างกงเห็นเขาเงียบไปคิดว่าเขาเกรงกลัวไม่กล้าไปจึงเอ่ยว่าท่านไม่ต้องกังวลใต้น้ำแม้มีปีศาจมากแต่ล้วนฟังคำสั่งข้าไม่มีทางทำอันตรายท่านเด็ดขาดวางเย่รับรองได้ มังกรเฒ่ามิได้ส่งเสียงเพียงโขกศีรษะช้าๆอยู่ด้านข้างโมรานที่เขาเชื่อเชิญด้วยความจริงใจก็เริ่มหวั่นไหวอย่างช่วยไม่ได้ฉะนั้นหากข้าไปช่างจะรับปากคำของข้าข้อหนึ่งได้หรือไม่อะไรหรือ คนที่ขออาวุธเมื่อครู่คือสหายสนิทของข้าโม่รานกล่าวพลางชี้ไปทางข่ายอาคมบนฝั่งด้านหลังชี้ตัวสือเม่ยเขาเห็นเมื่อครู่เขาขออาวุธไม่ได้ดังนั้นข้าคิดว่าหากข้าเติมเต็มความปรารถนาของช่างเสินแล้วเช่นนั้นช่างเสินจะทำให้ข้าสมปรารถนาด้วยการประทานอาวุธให้เขาได้หรือไม่ข้าคิดว่าเป็นเรื่องอะไรเสียอีกนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยมากโกเฉินช่างกงหัวเราะพลันยกมือขึ้นข่ายอาคมบรรพกาศเชื่อมถึงฟ้ามาลายหายไปทันทีเรื่องนี้ง่ายดายยิ่งนักให้พวกเขาทั้งสามมาด้วยกันเถิดหากมีอาวุธที่ถูกใจก็หยิบไปได้เลย โมรานดีใจยิ่งนักไม่คาดว่าย่ำจนรองเท้าเหล็กสึกไม่พบผ่านยามได้มากลับไม่เปลืองแรงซือเมื่อได้ครอบครองเทพศาสตรา นี่ทำให้เขาตื่นเต้นกว่าตนเองได้รับอาวุธที่ร้ายกาจกว่าเดิมเสียอีกเขารับปากโกศลช่างกงทันทีรอพวกซือเม่ยมากันแล้วเขาเล่าเรื่องให้คนทั้งสามฟังซือเม่ยกระเสียมเหมือนกับเบิกตากว้างแม้ทั้งชูวันหนิงก็มีสีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยโกศลช่างกงมองดูอยู่ข้างๆจู่ๆก็คล้ายกระหนักขึ้นให้ส่งเสียง จูหวังจ้องชูหวันหนิงเป็นท่านหรือ จบตอนครับ